เคสที่สองเนี่ยหนักกว่าอีกนะคะ คือวีซ่าคู่หมั้นแล้วก็ต้องบอกว่าพาสปอร์ตของนอร์เวย์ต้องโดนกักตัวด้วยนะคะ Hi folkens <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ Pa ya ก็เลยรีบเนาะรีบมาทำคลิปแล้วก็มาแจ้งข่าวดีกว่าเนาะพอดีอย่างที่ Pa ya บอกเนาะเดี๋ยว Pa ya จะมีข่าวนะให้มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกักตัวที่นอร์เวย์เนาะเพราะว่าเมื่อวานลงไปแล้วเนาะคลิปหนึ่งเคสหนึ่งนะคะ นี่อีกเคสที่สองเคสที่สองเนี่ยหนักกว่าอีกนะคะ คือวีซ่าคู่หมั้นแล้วก็วีซ่าเอ่อ pass norsk เนาะต้องบอกว่าพาสปอร์ตของนอร์เวย์ต้องโดนกักตัวด้วยนะคะ อันนี้คือ confirm มาแล้วนะคะ เมื่อวะเมื่อวานนี้นะ Pa ya คุยกับคนที่ส่งข่าวนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> Pa ya ก็ลืมถามไปว่าเอ่ยชื่อได้ไหม โอเคค่ะ แหล่งข่าวนะคะ <laughs> แหล่งข่าวคือคุยกันนานมากเลยนะคะ เมื่อเมื่อเมื่อวานเนาะก็โทรหา Pa ya เลยสายตรง <laughs> ก็เลยคุยกันแล้วบอกว่า Pa ya เนี่ยเขาเดินทางมานะ ก็ไม่คิดว่าจะโดนกักตัวนะ เพราะว่าอย่างที่เขาดูเขาบอกว่าดูคลิป Pa ya แล้วใช่ไหมคะว่าวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าติดตามสามีหรือไม่ก็คนที่มีพาสปอร์ตนอร์เวย์ไม่ต้องโดนกักตัวนะเขาก็หลั่นล้าไงหลั่นล้า นัดกับแฟนแฟนแฟนเขานะคะ ก็ไปถามที่ตำรวจที่สนามบินเลยนะคะตมตรงนั้นเลยนะว่าเนี่ยแฟนฉันมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยเอ่อต้องกักตัวไหม คือแฟนเขาอ่ะไปถามก่อนที่เขาจะเดินทางมานะคะเขาก็เขาก็ยืนยันไม่ต้องโดนกักตัวเถอะมันเป็นวีซ่าคู่หมั้นอะไรอย่างเงี้ย คือแฟนก็โอเคเอ่อแกหาข้อมูลเป็นปึกงี้เลยนะของ ยู ดี ไอ นะ แล้วแกก็โอ๊ยดีไม่ต้องไม่ต้องกักตัวนะคะ แกก็เตรียมตัวไปรับแฟนนะ <laughs> ขอหัวเราะเพราะว่าคือมันตาลปัตรปรากฏว่าพอไปถึงตมเขาไม่ให้ผ่าน เขาบอกว่าต้องกักตัว เธอไปอยู่ทางนู้น เขาบอกงี้นะคะตมบอกไปอยู่ตรงนู้นตำรวจไปรอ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 ขึ้นรถบัสรอขึ้นรถบัส ทีเนี้ยเขาก็ไม่ยอมเขาก็เลยโทรหาแฟน แล้วให้แฟนคุยกับตำรวจ แล้วตำรวจเขาก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะอ่ะเธอพูดสิ ฉันพูดสิ สรุปแล้วก็คือต้องไปกักตัวอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกเขาทำตามหน้าที่เนาะไอ้เราก็เข้าใจเนาะการการคำว่าทำตามหน้าที่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาตรฐานไหนเนาะเพราะว่าเขาบอกเขาทำตามหน้าที่นะเขามีต้องให้เอ่อต้องกักตัวอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ฟังหรอกแฟนของเอ่อ คุณเขาโทรมานะแฟนโทรมาคุยด้วยเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะเขาก็บอกเออเขาทำตามหน้าที่เขา <laughs> อะไรเงี้ยสุดท้ายก็กักทีเนี้ย เขาก็บอกว่าเออเอางี้เขากักแล้วกันเขาก็เลยให้แฟนนะคะมาเอาของมามาดักเอาของกระเป๋าเขาอ่ะห้าใบเพราะว่าเขาได้วีซ่าคู่หมั้นมาต้องบอกก่อนนะคะวีซ่าคู่หมั้นนะเขาคอยนานมาก เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนปะยะก็เพิ่งรู้โอ้โหคู่วีซ่าคู่หมั้นเจ็ดเดือนทั้งที่เขาก็เคยมานอร์เวย์หลายครั้งแล้วนะคะเนาะนั่นแหละแล้วเขาก็เลย เอ่อเตรียมตัวว่าเขาจะย้ายมาเลยนะกระเป๋าห้าใบก็เลยให้แฟนมาดักเอาตอนที่เขาจะขึ้นรถบัสเนาะนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วทีเนี้ยแฟนเขาก็ไม่ยอมไงเพราะว่าเขาหาข้อมูลมาแล้วว่าไม่ต้องกักตัวใช่ไหมคะเขาก็เลยเอางี้เขาโทรหา <laughs> ผู้หญิงว่า ให้มารอนะเดี๋ยวเขาจะขโมยตัวจะลักพาตัวกลับบ้าน <laughs> อันนี้ป้าย่าขำเขาเล่าให้ฟังป้าย่าก็ขำนะเออก็จริงของแกนะบอกว่าไม่ได้ไม่โดนกักไม่โดนกักแต่สุดท้ายก็ต้องโดนขึ้นรถบัสอะเนาะใครจะยอมมาลักพาตัวเลยแล้วกัน <laughs> กลับบ้านนะคะ ก็สรุปก็คือไปไปกักตัวนะคะแล้วขึ้นรถบัสเนาะขึ้นรถบัสไปเนี่ย เขาบอกว่ามินิบัสเนาะมีห้าที่นะคะรวมทั้งหมดเนี่ยมีห้าที่ก็ขึ้นรถบัสไปเนาะ ใส่เอ่อ ไปแล้วก็ไปส่งที่โรงแรมเหมือนกับน้องคนเมื่อวานเลยนะคะ แล้วทีเนี้ย <coughs> เอ่อที่ว่าทำไมพาสปอร์ตนอร์เวย์ก็ยังโดนกักตัวพอดีเห็นน้องเขาว่านะคะเขาเดินมาแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนไทยเนี่ยมากับลูกนะคะลูกหน้าตาลูกครึ่งนี่แหละค่ะก็เขาก็ต้องได้พาสปอร์ตนอนอร์เวย์ใช่ไหมคะเขาก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะพี่ได้พาสปอร์ตนอร์เวย์เหรอคะใช่เขาได้พาสปอร์ตนอร์เวย์แต่เขาก็ต้องโดนกักตัวอยู่ดีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งลูกเขาแล้วก็เขา นะคะก็อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะอยู่เมืองไทยนาน เพราะว่าเห็นเห็นน้องเขาบอกว่าเขาอยู่เมืองไทยนานนะคะก็ กว่าจะกลับมานอร์เวย์ก็ก็อีกหลายหลายปีอ่ะเขาก็เลยต้องโดนกักตัวหรือเปล่าอันนี้ป้าย่าก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าแค่งงว่าเอ้ามีพาสปอร์ตนอร์เวย์มีที่อยู่ แบบ เอ่อชัดเจนอะไรอย่างงี้ยังต้องโดนกักตัวอีกนะคะก็ไปอยู่โรงแรมเดียวกันนั่นแหละค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวป้าย่าจะบอกน้องที่ส่งข่าวเมื่อวานเนาะว่าโรงแรมก็ใกล้ๆกันนั่นแหละจ้ะนะ <laughs> ถ้าเดินเดินไปทักทายกันได้นะคะ <laughs> คนไทยด้วยกันเนาะโอเค คืออ่าป้ายาจะบอกว่าเอ่อคุยกับเขานะขำมากเลยนะคะคุยกันยาวเลยนะเขาก็บอกว่าป้ายาจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม จำเรื่องราวได้ไหมป้าย่าบอกว่าป้าย่าขอจดคร่าวๆแล้วกันนะว่าจะคุยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็หนึ่งแหละเรื่องเอ่อตรวจนะคะเรื่องเอ่อใบตรวจสุขภาพเนาะใบตรวจโควิดเนาะก็ต้องมีนะคะก่อนเดินทางเจ็ดสิบสองเนี่ยขำอีกเขาบอกว่าเขาก็กลัวเนาะว่ามันจะไม่ไม่อยู่ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาก็เลยรอจนคิวสุดท้าย <laughs> ขอคลินิกขอโรงพยาบาลนะคะว่ารอจนคิวสุดท้ายโรงพยาบาลเอ่อก็เลยให้เขาคิวสุดท้ายแทนที่จะบางคนจะขอก่อนเนาะจะได้กลับก่อนแต่นี่ขอคิวสุดท้ายเพื่อที่เวลามันจะได้อยู่ในระยะเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนาะไม่ไม่ขาดไม่เกินมากอะไรอย่างนี้นะคะไม่เสียเที่ยวเพราะเขาต้องไปต่อเครื่องที่ฟินแลนด์นะคะโอเคพอเขาไปส่งไปส่งขึ้นรถบัสนะคะแฟนเขาก็ไปดักเอากระเป๋าแล้วทีเนี้ยพอไปถึงโรงแรมเนาะก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับโรงแรมนั่น โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งเนาะก็เหมือนกันกับข้าวก็มาส่งนะแล้วก็เอ่ออุปกรณ์อะไรก็ต้องมีส่วนกลางให้เดินไปเอาอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะคะเอ่อโรงแรมก็โอเคนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าการบริการเป็นยังไงเนาะแต่เห็นน้องคนที่ส่งข่าวมาเมื่อวานนะคะน้องแกบอกว่าไปขอชามเขานะเพราะว่าจะกินมาม่าใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีชามแต่เอาไปล้างเองนะ <laughs> ยังไม่ได้ล้างป้ายาคิดว่าการว่าเอาไปล้างเองนี่คงจะเป็นเอ่อ อะไรนะเป็นเอ่อ ชามที่ไม่ค่อยได้ใช้ตั้งไว้นานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยให้เอาไปล้างเองป้ายาคิดอย่างนี้นะคงไม่ใช่ว่าเอามากินมาแล้วอะไรเงี้ยไม่มีคนล้างก็คงไม่ใช่หรอกเนาะอย่างนั้นแหละ <coughs> อ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยฝากนะคะฝากมาบอกเพื่อนๆว่าใครที่ยังไม่เดินทางมานะเตรียมตัวไว้นะคะแล้วก็เตรียมปลั๊กไฟไว้ด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้มีปลั๊กไฟให้เรานะคะไม่มีบริการนะเผื่อเราต้องชาร์จบงชาร์จแบตนะคะเตรียมปลั๊กไฟมาด้วยสองเรื่องอาหารเนาะเรื่องอาหารการกินนะคะมาม่าเอ่อ อะไรนะน้ำพงน้ำพริกเตรียมมาให้พร้อมนะคะเขามีข้าวนะคะเมื่อวานน้องอีกน้องที่ส่งข่าวคนแรกอ่ะส่งข้าวมาข้าวนี่เป็นเม็ดเรียงสวยเลยนะคะข้าวส่วนใหญ่เขาจะกินข้าวแข็งนะคะฝรั่งกินข้าวแข็งข้าวของอินเดียอะไรอย่างเงี้ยแข็งมากแล้วก็หนึ่งปลั๊กไฟอ่ะติดคุยเรื่องปลั๊กไฟ สองคุยเอ่อเรื่องถุงไม้ถุงมือเนี่ยก็ขอเขาได้นะคะที่โรงแรมหรือว่าถ้าเรามีเราก็เตรียมเตรียมมาเนาะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องผ้าปิดจมูกคือเขา ให้ออกไปเดินเล่นได้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจะไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะ ก็สงสารน้องอยู่นะน้องคนเมื่อวานนะคะบอกว่าป้าย่าอยู่ไกลไหมอ่ะโอ๊ยไกลนะถ้าใกล้ๆอ่ะป้าย่าก็จะเดินไปหา <laughs> นัดกันเออออกมานี่มา เออ มันจะเป็นอันตรายไหมว่าเขาโดนกักตัวอยู่ยังคงไม่ได้เจอคงจะแบบ ระยะห่างสองเมตรเป็นยังไง โอ้ยน่าสงสารหรือว่าเอาอะไรไปฝากไปให้กินอะไรอย่างนี้เนาะอยู่ใกล้ๆเนาะแต่ว่าเออโทษทีนะคะมันก็ไกลอยู่ค่ะประมาณสามร้อยกิโลไม่ถึงอะค่ะสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบกิโลนะจากบ้านป้าย่าไปออสโลนะคะนั่นแหละเนาะป้าย่าแค่มาส่งข่าวว่าเตรียมตัวให้ดีเตรียมปลั๊กไฟเตรียมถุงไม้ถุงมือผ้าปิดจมูกนะคะ แล้วเรื่องเวลาเราไปเอาของกินของใช้ส่วนรวมเนี่ยที่เราต้องไปเดินไปเอาเองเนี่ยก็ให้ระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าใครติดเชื้อมาใช่ไหมอ๋อมีเคสฝรั่งเขาทวิตเตอร์ดังมากคนนี้เดี๋ยวป้าย่าจะทำให้ดูเขาเขียนว่าโอ้ยฉันไม่ใช่คนพลเมืองของนอร์เวย์นอร์เวย์ให้ไปกักตัว กลัวเหลือเกินกลัวที่จะโดนติดเชื้อไปฝากที่บ้านเขาเขาพูดอย่างนี้นะคะป้าย่าจำได้แค่นี้นะอ่านอ่านแล้วก็เออนั่นแหละเขาเขาลงอีกรอบนะเดี๋ยวป้าย่าขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างโอเคค่ะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคงจะ เอ่อทำให้เพื่อนๆหลายคนที่รู้ว่าเอ้ยฉันมาวีซ่าคู่หมั้นไม่ต้องกักตัว หรือฉันมาวีซ่าติดตามสามีไม่ต้องกักตัวเอ่อยังไงเราเตรียมใจไว้ก่อนนะคะบางคนอาจจะโดนกักบางคนอาจไม่โดนกักแต่ตอนนี้คือโดนกักนะคะน้องเขาโดนกักนะวีซ่าคู่หมั้นนะคะแล้วพาสปอร์ตน็อตยังโดนกักอีกอ่ะอ๋อแล้วมีคำถามนะคะน้องถามมาน้องอีกคนถามมาว่าป้าย่าแล้วค่าโรงแรมอ่ะเราให้แฟนมาจ่ายได้ไหมได้ค่ะบอกโรงแรมว่าเดี๋ยวมีคนมาจ่ายหรือว่าเรานัดแฟนมาเลยว่าวันนี้เราจะมาถึงโรงแรมใช่ไหมคะพอเรา เราถึงสนามบินเนี่ยเราต้องโทรหาแฟนเราอยู่แล้วใช่ไหมคะสมมติว่าเราได้ไปกักตัวเราก็บอกแฟนเราเลยว่าโอเค ให้ไปยืนรออยู่ตรงตมทางออกได้เลยค่ะเจอกันได้แต่มีมี <laughs> เจอกันได้ทักทายกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาขับรถตามเราไปที่โรงแรมไปเอาไปเอากระเป๋าเรากลับบ้านก็ได้อันนี้เขาอนุญาตนะคะไปเอากระเป๋าเรากลับบ้านก็ได้แล้วก็ให้แฟนเข้าไปจ่ายค่ากักตัวนะคะเรียบร้อยนะถ้าเราเอ่อไม่สะดวกจ่ายนะคะก็ให้แฟนเราไปจ่ายให้เพราะว่ามันเป็นโครนเนาะเขาต้องจ่ายโครนเนาะเราเอ่อไม่ได้พกเงินโครนมาอะไรเงี้ยก็ให้แฟนเราไปเอ่อดักรอจ่ายตามขับรถตามเราไปที่โรงแรมนะคะแล้วก็ เอ่อไปจ่ายเงินแล้วก็ไปเอากระเป๋ากลับบ้านเพราะว่ากระเป๋าเยอะนะคะเขาอนุญาตนะคะโอเคค่ะรีบมากนะเดี๋ยวป้าย่าขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะวันนี้หมูกรอบเหมือนเดิมจ้า <laughs> เดี๋ยวจะทำคะน้าหมูกรอบให้คุณลุงเนาะผัดบรอกโคลีหมูกรอบแล้วกันโอเคจ้ะไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen โอ้ยเหนื่อย <laughs> เพิ่งเลิกงานจ้ะ ก็เลยรีบรีบรีบมารีบมาทำเนาะจะได้อัป น้องเอาบรรยากาศ เอ่อ Miracle Lounge นะคะ การบริการพวก ห้องพักผ่อนเนาะ รอบินนะคะ เพราะว่าน้องเขาบิน First Class นะคะ ราคาก็ประมาณ แปดหมื่น บาทค่ะ โอ้ ไฮโซโกกูดมากเลยนะคะ ป้าย่าก็เลยแนบมาให้ดูนะคะ
ข้าวผัด ไข่ตุ๋น ฮอทดอก มัน น่าจะเป็นซุปข้าวต้ม ที่เราอยากกิน เครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มค่ะ จะจะ นี่เป็นที่มุมเรานั่งนะคะ